สมมติได้เว้าขึ้นแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นการซ้อมลำเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแรกนะครับ ฉากนี้เป็นฉากพระปิ่นทองปะทะแก้วหน้าม้านะครับผม
เมืองปีนห้องคือมีหน่อย
<coughs> มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับซ้อมพอรู้เค้าโครงเรื่องนะครับว่ามันเป็นไปเป็นมาจั่งใดนะฮะ วันนี้ศิลปินหลายๆท่านนะครับเพิ่งได้รับบทนะครับเพิ่งรู้บทตัวเองว่าใครเป็นตัวอะไรนะครับผม
ชอบชอบชอบแก้ว
ต่อไปเป็นฉากของพี่วัดนะครับ
กายมาตั้งใหญ่ มีชาวมาไหวคิดโตผู้ว่า ของมีคนตัวละคนมากขาว่าตาย กายมาแท้ยา ให้ทางเข้ามานอนอสงสาร จับสัตว์คนเป็นอาหารแต่ละวันนี้มีเวรเมื่อนี้เด้อ ข้างยักษ์หลานมาเดี๋ยวลุงเด้อผู้ว่าพระละลานานามาเยี่ยมยามลุงโอละ ข้าพเจ้ากายมาดีใจเลือกเกิน ที่ร้านพระลาลามาเยี่ยมมาเยี่ยม มีธุระปะปังต่างกัน
แค่นี้มันเซ็งก็เลยมาเยี่ยมมาอยากมาเขาซื้อมา
ข้าพเจ้าเลย
ต้องได้ ต้องได้ มาอยากเขาบอก
หลาน
มาอยากของเด่นเขาแม่
เฮ้ย หาน รู้ไปเที่ยวต่อสักทีละ ไปจับเสือ ไปจับซาไปจับหมามาเด้อเดี๋ยวมาแรกจะเป็นกับแก้ว เมื่อนี้สิเลี้ยงตอนรับหลานเขา ตัวไปจัดการเด้อ
ได้แต่งยิงได้บางมือ บางมือสิไปบอกว่า
เอง
ที่สิได้มานาของมาก่อน
เออ
โอ้ยกูมีมีมาจะเป็นอะไรพวกเขากินเนาะ
ยักษ์หล่อค่ะยักษ์หล่อ
จากนี้คือมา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 
พอกัน
เอาฉากต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยติแก้ลูกเด้อ
เอาลงให้ออกตอนไหนอ่ะ
ฉากต่อไป
เวลา
มันไปจักฉากแล้วนี่สามสี่ฉากแล้ว
รับแก้วนี่คือเบาเลยอยากทำสองเหล่าตายายพ่อแม่ไปถามผู้แท้กันเข้าสู่ว่าตอนนี้ผู้วดลกระเทียมพาจากทางเดินในท่านในท่านใจต่อไปฉากนี้พยาภูวดลแม่ฉากนี้คือฉากแก้วที่มันร่วมสัญญาโดน เลย บอกว่าเพราะว่าฉากนี้เขาสิมาตามเลย
หาตัวเองออกดูบทบท
บอกว่าขึ้นกับพระเอกฉากนี้ก็คือตามตามบทคือมันก็คือว่า
บรรยากาศ
หลายเดือนมาแล้ว
ลูกสาวออกสาม สามสามพอเลย
แม่คุณปอยยิ้มไม่ได้โก๊กแถวคุณ
หน้าสิบสามฉากนี้เป็นฉากตากับยาย เดี๋ยวนี่
อยากกดอยากกด
ไม่ไม่หวานเราชุดรอเนี่ยรออยู่
เหมาะสมแล้ว โอ้พี่ไก่ก็เป็นอิหยังก็พี่ไก่ก็เป็นนางยักษ์วะ
บอกกลายเป็นนางฟ้าก่อนแล้วพอการใช้สาบให้ลงไปเป็นธิดาในเมืองยักษ์นี่ก็ได้แต่เป็นเมืองยักษ์อีกธิดาเมืองยักษ์อีก
นั่นละหนีบ่พ้นยักษ์ดอก
ได้ว่าเป็นลูกไอ้ตัน
ผมนี่เสื้อไผ่
บังคมเป็นการเสด็จ
เสื้อไผ่จัดเลยไอ้
เสด็จพ่อกับเสด็จลูก
เสด็จลูกเขา
สิได้ไปฮัดสิได้ไปฮัดแต่งหน้ายักษ์ใส่ชุดเพชร
วาดไอ้คน
<laughs> บ่ได้แต่งสวยคือเขาแล้ว
สวยค่ะ ต่อให้เขาแต่งยังไงเขาก็สวยเขาคนสวย
ฮะ มันสิรอดบ่ล่ะ
เดี๋ยวว่าเที่ยวให้ก่อนได้คนว่า
มันสิแต่งเป็น
สื่อมาใส่
ไปถามไปถามไอ้สร้างเด้อแล้วแต่งแนวไหน
ไว้ใส่เขียวเอาไม่จงเดี๋ยวว่า
ยักษ์มันต้องวาดปากอันนี้แม่นบ่
เวลา
เออ
เขียว
คิ้วพร้อมเด้
ก็เป็นยังคนศิลปะอยู่
แล้วเฮียจูอยู่เมืองใด
เป็นยักษ์เด้
ยากบ่โอ้โห
สามพี่น้องเป็นยักษ์เบิดหากันเป๊ะ
สวย อยากหน้าตาดี
มันเกิน ตั้งแต่แต่งสวยก็ยังบ่รอดอยู่เฮ็ดจังไดพี่แต่งยากคือสิรอด
สวยค่ะ
ส่องนี่คือแรงสุด
เดี๋ยวก็โดนแดด สุดเพชรเจ้าจักบาทสามหมื่นเราใช้ไปเป็นยังบัตรก็รถตากแดดก็ได้รอค่ะ
บ่ได้ใส่ดอก
อย่าพูดดีคนเดียว
บ่ได้ใส่ดอก ตัดมาบ่ได้ใส่ดอก
เอามาใส่ไปใส่เอง
สิเอาไปขายอยู่ เอากระแมนตัวมันต้องใส่เสื้อหมอฮ่อม
เจ้าอยู่เมืองใด
อันสังกะรีครับ <laughs> พอรอ
ขายซะเด้อสุดเพชร
ตาย
เอา
เสื้อ
ฮะ
มันเด็ดใส่เตยล่ากรุงเทพลำเลืองสากแรก
อิหยัง
เอาโรงงานกรุงเทพลำเลืองสากแรก เดี๋ยวใส่สุดเพชรนะอย่าเป่าขาย
เออบ่ใส่ก็ดีมันจังสิไหม้อยู่ตลอดเวลา
ขายของเงินมาซื้อเสื้อหมอ
ออกสามสี่ค่ะ
เอาเออเสื้อตัวแดงๆไปใส่ว่าบ่ได้หาเบิ่งเลย
เจ้าให้ข่อยแล้ว
บ่
เอาไปซักแล้วเอาไปเฮือน
บ่อยากอยากซื้อใหม่ไหม ซื้ออยู่ไส
มีเงินบ่
ฮะ มีอยู่แต่ว่าแบบว่าตัดใหม่ก็ได้ หรือว่าซื้อใหม่
ซื้อใส่ก็ได้ บอกได้เลยพี่ไอ้ผมอยากได้เสื้อหมอหอมสองตัวครับพี่ไอ้
ตัวเดียวสิมาสองตัวอีหยัง
ก็เราตัดให้ข่อยกันตัวหนึ่งข่อยบ่ได้ใส่เสื้อข่อยจะซื้อใส่ไปใส่
บ่
แต่ลูกบอกไปย้อนอยากได้ว่า ลูกบ่ได้บอก
พี่บอกแล้วเดี๋ยวนี้คันเราไม่หามืออื่นแล้ว ภาษาตัดเสียตัวเดียว เสือผู้ชายให้ตัดงานต้องเฮ็ดให้เขาลงเขาลง
มาอยู่กันหน่อย แก้วเอ้ย ครับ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 
ถวายบังคมไหมคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จพี่
เฮ้ยมาอีกแล้วนี่มันมาเลย
<laughs> นี่มันมาหรือคนวะ
ตาตาอยากตะละคนเลยนะโอ้โห
สิบหกเสด็จพ่อ ถวายบังคมเสด็จ เสด็จ ปู่ ท่านปู่ท่านย่าเพคะ
โอ้ย แนมบ่เห็น
สวามีของ อีแก้ว
เอาละครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
อยากได้อยากได้